สวัสดีครับมาพบกับ The Last of Us นะฮะใน part ที่ 4 แล้ว ซัดกันมาอย่างยาวนานนะฮะผมจะพยายามตัด part ทุกครึ่งชั่วโมงนะฮะหรือทุกตอนที่ตัวละครมันเริ่มมีการเดินกันแบบสบายๆแล้วชิลๆอะไรเงี้ยผมก็จะเริ่มตัด part ตรงนั้นนะฮะเพราะว่า ถ้าไม่ตัดตอนนี้เนี่ย มันจะยาวมากฮะแล้ว อัพโหลดยากมาก โดยเฉพาะคนที่บ้านเน็ตไม่แรงแบบผมเนี่ย กระสุน 2 เม็ด
Look at this.
There's a Firefly logo on his arm.
ดูนี่ดิ มีโลโก้ หิ่งห้อยอยู่ที่มือที่แขน
What if we get there and they're all dead?
เขาเป็นอะไรตายอ่ะ
They won't be.
But how do you know?
ไม่รู้ดิ รู้ได้ไงอ่ะ
I just do.
ก็แค่รู้อะ
Look, it's gonna be fine.
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
Okay.
จบยัง
Has to be.
อ่านแล้วนะ คำสั่งลาดตระเวนตรงพื้นที่จุดนัดพบตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีทหารตามมาก่อนจะขนย้ายเด็กไปยัง safe house ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเด็กถูกดูแลอย่างดีและมีสุขภาพที่ดีความปลอดภัยของเธอเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ปัญหาคือนี่คือศพของผู้ที่จะมารับเราไง นี่เป็นกลุ่มคนที่มารอ Ellie นะฮะ กลุ่มหิ่งห้อย แต่ว่าก็ไม่ได้เจอ นี่ปะต้องปีนนี่ปะ เห็นนี่ อ๋อโอเคผมเดาได้ เข็นอีกแล้ว หลบเร็วหนู โอเค เข็นมาอย่าง นี้
Up and over.
ขึ้นมาด้านนี้ ฮึบ มีไหมเนี่ย ไม่มีนะ
There we go.
เอาละ
Home stretch, Tess.
ถึงที่หมายสักทีนะเทส โอเคฮะแวะเช็ครอบๆก่อน ไม่มี clicker นะ มีอะไรไหมนี่เข้าได้เปล่า ไม่ได้ นี่ไงอาคารรัฐสภา เดินนิดเดียวก็ถึงแล้ว
Just so it's out there, I can't swim.
หนูว่ายน้ำไม่เป็นอะ
Look, it looks like it's shallow on the right side. Follow me.
ฝั่งขวานี่มันตื้นตามฉันมา
I'm glad Marlene hired you guys.
ดีใจนะที่มาลินให้พวก
What do you mean?
คุณมา
I know you guys are getting paid for this, but
รู้นะว่าคุณทำเพื่อเงินแต่ว่า
trying to say thanks.
หนูก็แค่อยากจะ บอก ขอบคุณอะ
Yeah, sure thing.
ไม่เป็นไรหรอก เริ่มค่อยๆสนิทชิดเชื้อกัน อ๋อต้องขึ้นไปที่นั่นใช่ไหมแต่เรายังไม่ไปเราดื้อ ดูหน่อยสิแถวนี้มีอะไร เข้าไม่ได้แสดงว่าน้ำมันลึก โหชากใหญ่อะ ผมขึ้นไปก่อนแล้วกัน <laughs> เรือเป็ด น่ารักจุงเบย เดินล่องูกัน โอเคนะเหมือนจะไม่มี ประเด็นอะไร โอเค ก็ขึ้น Cutscene
No.
ไม่นะ
No, no, no.
โอ้ คนที่มารอโดนยิงตายซะแล้ว
What happens now?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาไงต่อทีนี้
What are you doing, Tess?
ทำอะไรเนี่ยเทสพระเจ้า
Maybe they
มันจะต้องมีแผนที่
had a map or something to tell us where they were going.
หรือ อะไรสักอย่างแถวนี้บ้างสิ
How far are we gonna take this?
บอกว่าจะไปไหน เรามาไกลแล้ว
As far as it needs to go.
นั่นแหละเราถึงต้องไปต่ออีกไง
Where is this lab of theirs?
แลบอยู่ที่ไหนนะ
Oh, she never said.
เธอไม่ได้พูดเรื่องนี้
She only mentioned that it was someplace out west.
เธอแค่บอกว่า มีที่อยู่แถวทางตะวัน
What are we doing here?
ตก
This is not us.
เราทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่เรา ชัดๆรู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างล่ะฮะ
What do you know about us? About me?
เกี่ยวกับฉัน
I know that you are smarter than this.
ผมรู้ว่าคุณฉลาดกว่านี้งั้นเหรอ
Really? Guess what? We're shitty people, Joel.
เรามาคน โง่ๆแบบนี้แหละ
It's been that way for a long time.
เราเป็นอย่างนี้กันมานานแล้วนี่
No, we are survivors.
ไม่เราเป็นผู้รอดชีวิต
This is our chance.
It is over, Tess!
นี่เป็นโอกาสของเรา มันจบแล้วเทส
Now, we tried.
เราพยายามแล้ว
Let's just go home.
เรากลับบ้านกันเถอะ
I'm not
ไม่ ฉันจะ ไม่ไปไหนทั้งนั้น
going anywhere. This is my last stop.
นี่เป็นป้ายสุดท้ายของฉันแล้ว
What?
อะไรนะ
Our luck had to run out sooner or later.
โชคของเราจะหมดไปในไม่ช้า นี้แหละนี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
You're going on
No, don't!
อย่า มาแตะตัวฉัน
Don't touch me.
Holy shit.
พระเจ้าช่วย
She's infected.
เธอติดเชื้อ อ้าว ยังไงเทส
Joel.
โจ
Let me see.
ขอดูหน่อยได้ไหม
I didn't mean for this.
ฉันไม่ใช่
Show it to me.
ขอดูหน่อย
Oh, Christ.
โอ้พระเจ้า โอ้
Oops, right?
ตกใจหรือไง
Give me your arm.
ส่งแขนเธอมา
This was 3 weeks.
นี่ตั้ง3 สัปดาห์
I was bitten an hour ago and it's already worse.
ฉันเพิ่ง ถูกกัดไปถึงชั่วโมง ยังเละขนาด นี้
This is fucking real, Joel.
นี่มันโคตรจริงนะโจ
You've got to get this girl to Tommy's.
คุณต้องพาเด็กคนนี้ไปหาทอม มี่
He used to run with this crew. He'll know where to go.
ให้เขาพาไปหาพวกเขาเขารู้ว่าต้องไปทาง ไหน
No, that was your crusade.
ไม่นี่เป็นความตั้งใจของคุณผมไม่ทำ
I am not doing that.
Yes, you are.
ใช่
Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's.
ได้โปรด ถือว่าทำเพื่อฉันสักครั้งได้ไหม ฮะ แค่พาเธอไปหาทอมมี่ เฮ้ย เสียงรถว่ะ ทหารมาบานเลยเฝ้าทางออกไว้
They're here.
พวกมันมาแล้วบ้า จริง
I can buy you some time, but you have to run.
ฉันจะ ซื้อเวลาไว้ให้แต่คุณต้องรีบไป
You want us to just leave you here?
อะไรนะ ใช้ทิ้ง
Yes.
There is no way that...
คุณไว้นี่งั้นเหรอ ไม่มีทาง
I will not turn into one of those things.
ฉันจะไม่ยอมกลายร่างเป็นพวกบ้านั่นแน่
Come on.
แมวนะ
Make this easy for me.
ให้มันง่ายๆกับฉันหน่อยเถอะ
I can find...
เราสู้ได้นะไม่ไปซะ
No, just go! Just fucking go.
ใส่หัวไปซะ เอ Ellie
Ellie.
I'm sorry, I didn't mean for this.
เสียใจ หนู ไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนี้รีบไปกันเถอะ
Get a move on.
ทำตามคำขอของเทส เทสรู้อยู่แล้วว่าจะไม่รอดนะก็เลยจะถ่วงเวลาไว้ให้ รู้นะว่าอยู่ข้างใน วางอาวุธ แล้วก็เดินออกมาชูมือด้วย ดูทรงแล้ว เทสไม่เอาแบบนั้นแน่
What the fuck?
บ้าอะไรวะเนี่ย
I can't believe we did that.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
Stop.
<sighs> We just left her to die.
โอ้ เราปล่อยให้เธอตายงั้นเหรอ
Stop.
หยุดพูดได้ แล้วอยู่ใกล้ฉันเอาไว้
Stay close to me. We have to move.
เราต้องรีบไป
Oh, man.
ผมเห็นของ รีบแค่ไหน ก็ต้องไม่ลืมที่จะเก็บของ เอาละโมโลทอฟได้1 2โอเค เก็บของแล้วนะ เอายีพกมาถือไว้เพื่อความสบายใจ ไป ฝั่งนี้บล็อก ก็ต้องฝั่งนู้น
We'll go upstairs.
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนนะ
You can probably get out from there.
มันจะมีทางออกจากที่นี้โหยิงกันใหญ่เลยเว้ย
Just keep pushing forward.
รีบไปต่อ ขวาไม่ได้โอเคไปได้ทางเดียว เป้าหมายถูกทำลายแล้ว เธอฆ่าคนของเราไป2คน รับทราบ
Oh my god.
นายเฝ้าประตูนั่น
Tess.
ไม่นะเทส ครับท่าน เรียบร้อยฮะเทส ไม่รอดแล้ว ถึงยังไงเทสก็จะไม่รอดอยู่ดีฮะ ก็เลยเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเรา
They're gonna be here soon.
มันจะมานี่เนี่ยไม่ช้าแล้วได้ยา5 เม็ด โอเคงั้นต้องรีบไป เฮ้ย โอ้ เห็นอะไรวับวาวแวววับ อะไรอะ ไรเฟิล อาวุธใหม่ ปืนไรเฟิล โอเค แถวนี้ไม่มีของนะ ผมคงไม่ใช้อาวุธไกล พกพายาก มันกำลังหนีแล้วคนให้ทั่ว
What do we do?
เอาไงต่อดิ
Joel?
โจ
I got this.
โอ้ยข้างหน้าสอง แต่มันยืนนิ่งโอ้แม่งวิ่งวิ่งวิ่ง ในห้องนี้มีอะไรไหม ชี้พายแล้วมันแยก พวกนี้มีปืนด้วย ไอ้นี่มาแล้ว เอาไงจะไปไหน โอเค โอเคเราจะวิ่งไล่จับกับมัน จับ ลัด โอเคเคลียร์
Holy shit.
อย่าเสียงดังสิหนู ข้างนอกสอง โอ้โหโอ้เชี่ยนี่มันเข้ามาในนี้ เข้าเปล่า มาแล้ว รอดูก่อนมันจะไปทางไหน จะซ้ายจะขวามึงเอาไง เข้าขวาป่ะไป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  วิ่งไล่จับกันละมึง โอ้ ไม่กล้าหายใจแรงเลย
Where is this rat?
นิ่งๆนะ จับ โอเค ไปไปนอนไปนอนไปอย่าลุกเชื่อผม เฉยๆแล้วจะดีเอง โอเคอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นมันนะตอนนี้ ไม่เห็นว่ะ ทำไมถึงมองไม่เห็นอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว อ๋อมีสองตัวว่ะ มันคุยกันด้วย รอดูทีท่าทีก่อนฮะเอายังไงกันดี
Where the hell are you?
มึงจะไปอยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้แหละ หันหลังมามึงก็เจอแล้ว <laughs> อย่ามาเลย พยายามจะ stealth อยู่ฮะ มีอะไรไหมในห้อง มียา5 เม็ด ยังไม่ไหวแวะเก็บของ
Stay with me, come on.
ตามฉันมา ทางไปคือทางไหน ไม่ใช่แล้ว โอ้โห
Where the fuck are you, sack of shit?
เห็นตัวเดียวว่ะ จริงๆหาจังหวะดีๆย่องไปคว้ามันได้นะ แม่งเดินกลับ มันเดินเป็นวงกลม โอ้อีกตัวหันหน้ามาทางนี้แม่งเฝ้าทางออกอยู่นี่หว่า งั้นผมว่าต้องหาทางเล่นตัวนี้ก่อน
The fuck is this rat?
โอเคผมพอรู้แล้วพอรู้ waypoint แล้ว มันจะเดิน วนเป็นวงกลม เดี๋ยวจังหวะมันวนมาทางนี้แล้วมันเดินเลี้ยวไปเราจะคว้ามัน เสียเวลาหน่อยฮะแต่มันชัวร์ ดีหน่อยว่าเกมนี้เนี่ยมันมองไม่เห็น
Where are you, goddammit?
Ellie นะฮะไม่งั้นแย่ อ้าวแม่งเดินไปไหนแล้วเนี่ย ไปถึงนู่นเลย แต่เราตั้งใจไว้แล้วฮะว่าจะเก็บมันให้หมด ไม่งั้นเดินทางไม่สะดวก มันมาทางนี้ละ แต่มันไม่เข้าห้อง นี่แหละจังหวะนี้คว้า เสาบังพอดี หลับ โอเคทีนี้ไอ้ตัวนี้ มันเริ่มเดินแล้ว
Where is this guy?
ไอ้บ้านนี่มันอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เข้าห้องนะ โอเคอย่างนี้ง่ายหน่อย มา จับ กระแทกด้วยด้ามปืน โอเคเคลียร์ หมดนะ เมื่อกี้ห้องฝั่งนี้เราไม่ได้เข้า ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ Ellie แม่ชอบมาเล้าหรือ โอเค โอ้ ก็จะเก็บได้หมดใช้เวลานาน ไม่ ได้แล้ว ของดีระยะประชิด ฮะ อุ้ย อุ้ย
What are we doing?
เอาไงต่อดี
Joel, how are we gonna get out of here?
โจเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะ
All right,
เอาละ
we're gonna go through that hall.
เราต้องผ่านทางนี้
Stay down. I don't know how many more there are.
หมอบลงก่อนตอนนี้ไม่รู้มันอยู่กันกี่คน เฮ้ยมันเห็นปะวะ เช็คสิ ไม่เห็นด้วยมุมนี้ อยู่กันกี่ตัววะเนี่ย ไม่เห็นเลยอะไม่เห็นในเรดาร์ นั่นไง2 3มาทางนี้ โอ้ทางที่2ชี้ผายแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงแปลกๆเห็นแล้วเหรอเห็นตอนไหนวะ ชิบหายแล้ว อะไร โอ้ สายก็มาโอ้ยโอ้ย โอ้ยบับบับ ว้าโอ้ยจับ ทืบโอ้ไปก่อนแอบโอ้ยแอบก่อนแอบก่อน โอ้ยได้ยา โอ้ย มาแล้ว มาแล้วท้อง ล่วง รีบใช้ยาก่อน โอ๊ยเชี่ยเป้ง ปัง ล่วงไหม หมึกหมด รีบใช้ยาก่อน งานงอกแล้ว ต้องสลับปืนแล้วว่ะ stealth แตกแล้ว โอเค ผึ้งแตกรัง เป้ง เก็บ อีกตัวอยู่ไหนวะ มาวิ่งสักไกลเลยนะ นั่นเข้าท้องไป โอเคมีอีกไหม ฮะ มีอีกไหม stealth ไม่ใช่แนวเราอยู่แล้วฮะ ฮะ มีอีกเหรอ นั่นอีกตัวหนึ่ง อะไรวิ่งไปแอบอะไรตรงนั้น โอ้ยว้าวเข้าท้องไปหนึ่ง ซ้ายอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเข้าตูด โอ้ยว้าวเอาไหมเอาไหม หัว โอ้ ไหล อก โอ้ยไม่ตายที มา ทหารเข้าตูด อก หมวกหลุดแล้ว ยังไม่ตาย หัว เคลียร์ไหม หมดแล้วนะ ผมว่า stealth แตกเพราะว่าผมลืมปิดไฟแน่เลยว่ะ โหแต่แม่งเปิด ไม่เปิดมันก็มองไม่เห็นนะมันมืดมาก
Joel,
โจ
there's the exit.
นี่ไงทางออก
I see it.
เห็นแล้ว ดูเหมือนเกมจะบังคับให้ใช้ ลูกโม่จังเลยนะ กระสุนลูกโม่นี่เพียบ ช็อกโกแลตบาร์ยามีให้เก็บเรื่อยๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แวะเช็ค ของเช็คอะไรให้เคลียร์ อาจจะมีบางอย่างที่ เราตกหล่น เพราะของนั้นสำคัญยิ่ง โอเคนะไอ้นี้ไม่มีอะไร นั่นไงตกหล่นจริงด้วย ดีนะที่กลับมาเช็ค โอเคไม่มีอะไรแล้วไอ้สองตัวนี้ มานอนกองกัน 3-4 คน ค่อยๆคุ้นเคยกับเกมไปทีละนิด นี่ขนาดคุ้นเคยนะ <laughs> ยัง stealth แตก โอเค ออกมาทางนี้ แล้วไปทางไหนหนอ
There's stairs over there.
มีบันไดอยู่ตรงนั้น ก้มต่ำไว้ แต่ไม่มีแล้วต้องกังวลแล้ว Ellie เคลียร์ไว้ให้หมดแล้ว ตู้จดหมายมีอะไรไหม ไม่มี โถยไม่น่าเดินมาเลย เสียเวลา เอาละ ไป ลงไปข้างล่าง สถานีรถไฟใต้ดิน พวกมันลงไปใต้ดิน หยุดมัน เอาชิบหาย รถถังมา ตามมา งานงอกแล้ว เร็วเร็ววิ่งวิ่ง แม่งไล่ยิง โอ้โอ้ หยิบหน้ากากมาใส่
Down.
หมอบลง ไม่พบเป้าหมาย ขอย้ำไม่พบ เป้าหมาย
There's a soldier over there.
มีทหารอยู่ที่ อยู่ประจำตำแหน่งไปก่อน รอรับคำสั่งต่อไป รับทราบ อยู่ประจำตำแหน่ง หายใจเข้าไปได้ไงเนี่ย ของพวกนี้
I wasn't lying to you.
ก็บอกแล้วไง ไม่ได้โกหก เออ กูเชื่อแล้ว
You spot him?
เจอพวกเขาไหม ไม่เจอเลย ที่นี่มันว่างเปล่า
Check over that way.
ไปดูทางนั้นกัน ฮะ ผมได้ยินเสียง clicker
Step out, straggler.
ผมหูฝาดปะวะ แต่รู้สึกเหมือนได้ยินจริงๆนะ ย่องมาให้จับก็จับนะ จับ รัดคอ มึงเห็นไหมนั่นน่ะ โอเค เคลียร์ เก็บไปตัวแล้ว
Fuck.
ป่าจริง
They're not here.
มันไม่อยู่ที่นี่ มาดูศพเพื่อนมา ยังไง ยังไง เข้าเปล่า เข้าเปล่า ยังลังเล เอาไงแน่ มาเว้ย จับ มา รัดคอมัน โอเค
Oh man. Ugh.
เคลียร์นะ รถไฟ ไปไหนไม่รู้ Ellie อย่าขวางทางสิลูก ชอบขวางทาง ไหนดูดิ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ประตูล็อกปิดตาย ตัน อ๋อ นี่คือทางที่เราลงมาป่ะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คตรงแถวนี้นิดนึงฮะ ไม่มีอะไรนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ราง ข้างล่าง ไปขึ้นรถไฟกัน Ellie ไปถูกทางปะวะ มีไหมไม่มีแล้วนะ สมมติว่าถูก โอ้ หนูว่ายน้ำไม่ได้
We'll figure something out.
เดี๋ยวจะหาทางมาช่วย จะหาอะไรมาช่วย ดูสิแถวนี้มีอะไร อะไรอะ ไปไม่ได้ มันลึกเกินละ เดี๋ยวมันต้องดำเหรอ ดำก็ไม่ได้ อ๋อนี่ ไม่ได้ฮะ ออกทางนี้ไม่ได้ โอเค โอเค ไปหาทางออกกันทางนี้ อ๋อ เขียวอืออะไรตรงนี้ อ๋อ โอเค กด O เพื่อดำ อันนี้เอง แล้วกด X เพื่อเงยใช่ไหม ดำมาน้ำใสกิ้งเลย มันไม่น่าเป็นไปได้ โอเค ตรงนี้กด O เพื่อดำ ยังไม่มีอะไร ดำต่อ อ๋อ ต้องกด O ดำ ดำ ขึ้นมาหายใจก่อน
Ellie?
Ellie
I'm fine.
ไม่เป็นไร อยู่ไหน อ๋อ Ellie เดินตามมา ตรงที่ที่พอเดินได้นะ ตื้นๆ นี่มีบันได เหมือนจะเป็นทางออก ขึ้นได้เหรอ
Hey, look, it still works.
เห็นไหม มันได้ผล
There's a ladder.
นี่มีบันได
Maybe we can use that.
เราอาจจะใช้มันได้นะ ต้องหาอะไรมารับ Ellie เหรอ ดำไปดูกัน ดำ มาดำมาน้ำใสกิ๊ก รู้สึกเหมือนเล่น Tomb Raider อยู่นะ ดำน้ำอะไรเบอร์นั้น <laughs> ดำทุเรศทุกท่าของผม <laughs> ไหนดูซิมีอะไรให้สำรวจ ยุบ นี่มีอะไร ไม่มีนะ นี่ก็ปีนไม่ได้ อ๋อแผ่นกระดานอยู่นี่ปะโถ ดำไปทำไมตั้งไกล มาแล้ว เอาไว้นี่ไปรับ Ellie ใช่ไหม มาลูก Ellie มาเลย มาได้ไหม อ่ะ
Get on.
มาขึ้นมา
Really?
เอาจริงเหรอ Ellie
Ellie.
Okay.
เอา อย่ามาทำเป็นเล่น
Be careful.
ระวังด้วยระวังด้วย
I got you.
ระวังอยู่ อ้าว อ่ะกระท่อนกระแท่นหน่อย ไปขึ้นไป โอเค ทีนี้ก็ไปเลื่อนบันไดลงมา อย่ามัวแต่เมอ เอาละ ได้แล้ว
I got it.
โอเค เช็คซ้ายเช็คขวาก่อนฮะ เพื่อความไม่ประมาทประตูล็อกโอเค กระสุน8นัด มา
Let's get out of here.
ออกจากนี้กันดีกว่า มีสัญลักษณ์กลุ่มหิ่งห้อย ไม่มีอะไรนะ โอ้เห็นแล้วแสงสว่าง มุ่งไปสู่แสงสว่าง ออกมาได้แล้ว
Hey, look,
ฟังนะ เรื่องเทสอะ
about Tess. I don't even know what to...
หนูไม่รู้ว่า
Here's how this thing's gonna play out.
นี่คือสิ่งที่เราจะเจอเวลาเราออกมาข้าง นอก
You don't bring up Tess.
เราไม่ต้องพูดถึงเทสอีก
Ever.
ได้ไหมไม่ต้องพูดเลย
Matter of fact, we just keep our histories to ourselves.
เก็บเธอไว้เป็นความหลังของเราแล้วกัน
Secondly,
ข้อต่อไป
don't tell anybody about your
อย่าเที่ยว ไปบอกใครกับสิ่งที่เธอเป็น
condition. They think you're crazy, they'll try to kill you.
มันจะคิดว่าเธอบ้าไม่ก็จะฆ่าเธอซะ
And lastly, you do
และข้อสุดท้าย
what I say
ฉันบอกให้ทำอะไร เธอก็ทำ
when I say it. We clear?
โอเคไหม
Sure.
โอเคไหนทวนสิ
Repeat it.
คุณบอกว่าไงก็ว่างั้นแหละ
What you say goes.
Good.
ดี
Now there's a town
มีเมือง
a few miles north of here.
ห่างออกไป 2-3 ไมล์
There's a fella there that owes me some favors.
ทางเหนือ มีคนที่นั่นเขาติดหนี้ฉันอยู่
Good chance he could get us a car.
บางทีอาจจะไปขอยืมรถเขาได้นะ
Okay.
โอเค
Let's get a move on.
เราต้องไปทางนั้นกัน Joel เลือกที่จะไม่พูดถึงเทสเลยนะ เหมือนจะใจดำนะฮะ แต่การที่พูดถึงบ่อยๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเจ็บปวด
Yeah, there we go.
ยังไง ที่เราต้องไป
Yeah, it'll be faster to go through here.
ลินคอล์น ไปทางนี้น่าจะเร็วกว่า อ๋อ ตัดไปทางนี้เลยเนาะ
Man.
บ้าจีอะไร
What?
Nothing, it's just...
ไม่มีอะไร
I've never seen anything like this, that's all.
หนูไม่เคย เห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอะ
You mean the woods?
หมายถึงป่าน่ะเหรอ
Yeah.
ใช่
Never walked through the woods.
ไม่เคยเดินป่า เลย
It's kind of cool.
มันเจ๋งดีนะ โอเค มีพูดอะไรอีกไหม ไม่มีนะ งั้นเดี๋ยวผมตัด part ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ